ร้านตลาดไทแก๊สนะครับทีนี้เราจะมาทดสอบเตา ซี สี่สิบ นะครับเป็นเตา แรงดันต่ำนะครับแต่ว่ามีท่อสามท่อมีอ่า คือลักษณะเตาตัวนี้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำ งาเตานี้เหมาะสำหรับกับงานหุง กวนไส้ที่ต้องใช้ความร้อน ไม่แรงมากแต่ความร้อนกระจายหรือข้าวหมกไก่นะครับทำข้าวหมกไก่ แล้วก็พวก กระทะหอยทอดนะฮะที่ต้องการใช้ความร้อนกระจายนะฮะตัวนี้แต่แต่ไม่ใช่หัวเร่งนะครับตัวนี้ไม่ใช่หัวเร่งไม่ใช่แรงดันสูงใช้แรงดันต่ำอาจจะมีสามท่อนะครับ มีสามท่อ เดี๋ยวจะมาลองไฟก็เดี๋ยวลูกค้า ก็จะมารับนะครับ มีสามท่อนะฮะอันนี้ครับเปิดวงนอกก่อนนะครับ นะเราใช้หัวปรับป้องกันแก๊สรั่วนะครับนะของไฮแก๊สนะครับซึ่งจ่ายไฟได้อ่า จ่ายได้จ่ายไฟได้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 เยอะนะได้ดีด้วยแล้วก็มีป้องกันแก๊สรั่วได้ด้วยนะครับนะครับวงในก็ติดนะครับนะมีสามวงเลยจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันเป็น อ่าที่โล่งนะนี่ครับดูนี้ครับเห็นชัดนะฮะความร้อนเยอะจริงในนี้ให้ความร้อนสูง คือความร้อนจะต่อเนื่องนะครับจะต่อเนื่องก็ไม่ไม่ฟู่ไม่แรงเกินไปและเตาตัวนี้ทนเป็นเหล็กหล่อทั้งทั้งชิ้นเลยก็ทนนะครับเป็นวาล์วโยกด้วยอันนี้ของยี่ตาไก่ นะของตาไก่น่าใช้จริงๆนะครับก็คุณลูกค้านะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับหรือเตาตัวนี้เหมาะกับงานที่ท่านต้องใช้นะต้องการความร้อน อ ต่อเนื่องนะครับความร้อนแบบระอุทั่วเลยนะครับอ่าแล้วคือว่าไม่ได้แรงเป็นเป็นจุดเน้นระอุทั่วๆนะครับแล้วก็กินแก๊สน้อยด้วยนะครับก็ใช้เตา สี่ สี่สิบ ของร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับชมคลิปแล้วนะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ขาของเขานะครับต้องบอกไว้ก่อนผมตั้งโชว์ขึ้นมาให้จะลองไฟแค่นั้นเองเพราะเพราะว่าลูกค้าเขาเอาแต่เขาเรียกไส้ตรงนี้เขาเรียกไส้ตรงนี้เขาก็วาล์วเขาเอาไส้กับวาล์วแล้วก็ หัวปรับเท่านั้นเองนะครับขอบพระคุณมากนะครับลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับสวัสดีครับ